สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กราบประทานโทษด้วยนะครับสำหรับแนวทางบอลสูงเมื่อวานนี้นะครับก็ต้อง ยอมรับจริงโคตรน่าเสียดายจริงๆนะครับครึ่งแรกนะครับจบไปที่1-1นะครับก็ครึ่งหลังนะครับผมรออีกเม็ดหนึ่งนะครับจะยกนะครับแต่มันก็ไม่ยิงนะครับจบไปที่ทางด้านลูอองเสมอกับทางด้านโมนาโกไปที่1-1รายการเฟรนช์ครับเมื่อวานนี้ผมให้อยู่สูง3ลูกนะครับไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับก็ถือว่ากราบประทานโทษผู้ติดตามจริงๆนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเข้ามาได้ที่ใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวนะครับ CHA 73ตัวนะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้านะครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวในชมรมฟุตบอลของเราได้นะครับวันนี้ครับกับแนวทาง1คู่1สนามวันนี้นะครับผมหยิบยกไปรายการกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีเลยนะครับวันนี้ก็เป็นทางด้านซาแลริตาน่านะครับเปิดบ้านพบทางด้านเอมโปลีนะครับถือว่าเป็นทีม ท้ายๆตารางเลยนะครับอันดับ20เจออันดับที่19นะครับคิกออฟในเวลา 02:45 นาทีนะครับซาแลริตาน่าครับในเกมที่แล้วนะครับพวกเขานี่บุกเยือนทางด้านโตริโน่นะครับแล้วก็เสมอมาที่0-0ครับก็ถือว่ายันโตริโน่ได้อยู่หมัดเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านเอมโปลีนะครับก็เสมอกับทางด้านเจนัวไปที่0-0เช่นเดียวกันครับในบ้านของตัวเองครับทีมของทางด้านฟิลิปโปอินซากิครับซาแรลิตาน่าก็จะใช้ทางด้านบูไรเดียนะครับยืนไปทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านครัสตานอฟนะครับคันเดว่านะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับเอมโปลีนะครับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านอัลเบโตเซรีนะครับยืนไปทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านนิโคโลคัมเบสกี้นะครับซีมอนชูกอฟสกี้นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับก็ถือว่านะครับทั้งสองทีมนี่เป็นทีมที่ต้องการแต้มเป็นอย่างมากครับดิ้นรนครับเพื่อที่จะอยู่รอดครับในฤดูกาลนี้นะครับการสติเกมในบ้านของซาแลนะครับวิ่งสู้ฟัดนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะพวกเขานี่เล่นเต็มที่ในบ้านครับถ้าไม่ชนะนะครับก็แพ้ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับซาแลริตาน่าครับ5เกม6เกมที่ผ่านมาครับในบ้านนะครับถือว่าสูงปี๊ดสูงลวดเลยทีเดียวถึง6เกมนะครับเกมวันนี้ครับพวกเขาต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะครับเชื่อว่าวันนี้บทกันไปบทกันมานะครับเกิน2เมตรอัพอย่างแน่นอนครับไปที่สกอร์บนได้เลยครับ 2.25 นะครับมุมสูงวันนี้เชื่อว่าคู่นี้จะยิงกันเกิน3เมล็ดอย่างแน่นอนครับไปที่สูงซาแลลิตาน่าในค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะติดตามนะครับผลงานเพิ่มเติมของผมครับไปติดตามได้ครับที่ทางด้าน ใต้โปรไฟล์ครับมีทางเข้าชมรมครับหรือจะมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73ตัวนะครับขอท่านโชคดีมีชัยนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับ